มาพบกันรอบแรกครับสำหรับเยอรมันนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับ ก็มาลุ้นกันไปเบาๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเยอรมันเปิดที่ลบครับ 70439 ครับ 70439 วันนี้หุ้นทะโดโถทิ่มมากนะครับหุ้นทะโดโถทิ่มมากเลยครับคือ จับนู่นมานี่จับนี่มานู่นแล้วอย่างช่วงบ่ายไม่ค่อยได้ดูไม่ได้ดูตัวเปิดบ่ายยิ่งไปกันใหญ่เลยสำหรับจีนฮั่งเส็งครับ ก็เบาๆแล้วกันครับเนาะ เสียแล้วถ้าใครเสียไปแล้ววันนี้ก็แก้มือพรุ่งนี้ครับหรือถ้าอยากเล่นก็บาท2บาทพอนะครับ สำหรับเยอรมันวันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ4ครับวิ่งบนลู่ล่าง4ครับ เล่นตัวเปิดเนี่ยถ้า4น่าจะมากับ9ครับ3คู่ที่เล็งไว้ครับผมวางแล้วมันหลุดผมก็ไม่ค่อยอยากจะวางพูดถึงนะ ยิ่งแบบมันหลุดติดต่อกันเรื่อยๆโอ้โห เหนื่อยใจเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยใจ3409ครับ3409 0934 6479 6479 7964 7469โอเค3คู่เนี่ยวนอยู่แต่ตัวเปิดอยู่เนี่ย มัด9ไปครับเผื่อ9ขึ้นบนครับ อยากแตกตัวอยากแตกตรงก็เล่น3กลับหรือ6กลับไปนะครับ เนาะ9ไปมัดครับ934 964 974 909 900 979 977 969 966ครับสำหรับเยอรมันได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอทีคลิปส่งท้ายครับดาวโจนส์ครับขอบคุณอีกครั้งครับ ถ้ามีโฆษณารบกวนจะกดข้ามครับ